สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RZ Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยานยนต์ที่ไม่ได้เป็นแค่รถ แต่คือบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมพาคุณเดินทางไปทุกที่ในโลกอย่างหรูหราและสะดวกสบายที่สุดในยุคนี้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือ 2026 Toyota Luxury RV Camper รถบ้านสุดพรีเมียมรุ่นใหม่ที่ทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ระดับโรงแรม 5 ดาวบนล้อ Toyota Luxury RV Camper ปี 2026 ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่รักการท่องเที่ยวแต่ไม่อยากสูญเสียความหรูหราและความสะดวกในชีวิตประจำวัน รถคันนี้คือผลงานการออกแบบที่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยเข้ากับความสบายอย่างลงตัว ภายนอกของมันสะกดสายตาทุกคู่ด้วยดีไซน์แบบอวกาศ ล้ำสมัยและโฉบเฉี่ยวเส้นสายเรียบหรูตามหลักอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศมืดหรือฝนตกหนัก ตัวถังของ Toyota Luxury RV Camper ถูกออกแบบบนพื้นฐานของแชสซีขนาดใหญ่แบบโมโนโกเพื่อความมั่นคงสูงสุดในการขับขี่ ตัวรถยาวประมาณ 8 เมตร แต่ด้วยการออกแบบอัจฉริยะจึงยังคงให้ความรู้สึกคล่องตัวแม้บนถนนแคบ ล้อขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่จากอลูมิเนียมอลลอยช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความหรูหราในเวลาเดียวกัน เข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่ RV ธรรมดาเพราะมันคือ บ้านหรูเคลื่อนที่ อย่างแท้จริงห้องโดยสารใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทุกส่วน ทั้งหนังแท้เกรดเดียวกับ Lexus ไม้จริง และอลูมิเนียมขัดมันรวมทั้งระบบไฟ ambient light ที่ปรับโทนสีได้กว่า 60 เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศที่คุณต้องการในแต่ละช่วงเวลา ห้องโดยสารถูกจัดวางให้มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางพร้อมฟังก์ชันพับขยายอัตโนมัติ ทั้งโซนรับแขกโซนครัวและโซนนอน โซนรับแขกมาพร้อมโซฟาขนาดใหญ่หุ้มหนังแท้ที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า หน้าจอสมาร์ททีวีขนาด 55 นิ้วรองรับระบบสตรีมมิ่งครบครัน และระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ให้คุณเพลิดเพลินกับภาพยนตร์หรือเพลงโปรดระหว่างเดินทางได้เหมือนอยู่บ้าน โซนครัวมาพร้อมเตาไฟฟ้าเตาไมโครเวฟตู้เย็นแบบ 2 ประตูและซิงค์สแตนเลสพร้อมพื้นที่เก็บของครบครันส่วนโซนนอนด้านหลังติดตั้งเตียงขนาด queen size พร้อมระบบปรับอุณหภูมิในพื้นที่ส่วนตัว และหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถเปิดรับวิวธรรมชาติรอบข้างได้เต็มตา ระบบควบคุมทั้งหมดในรถสามารถสั่งงานผ่านจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วบริเวณคอนโซลกลาง หรือจะใช้คำสั่งเสียงผ่านระบบ Toyota Smart Connect ก็ได้ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่สามารถควบคุมระบบไฟ เครื่องปรับอากาศและอุปกรณ์ภายในจากระยะไกลได้อีกด้วย ในด้านสมรรถนะ Toyota Luxury RV Camper มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด V6 ขนาด 3.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวม 430 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแบบ Direct Shift ที่ให้การตอบสนองเรียบเนียนและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time AWD ทำให้รถคันนี้สามารถขับผ่านเส้นทางหลากหลายได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางทางลูกรังหรือเนินเขา นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถตามสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุก เพื่อให้ผู้โดยสารภายในรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงตลอดเส้นทาง การเข้าโค้งทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถขนาดใหญ่ และเสียงรบกวนภายในแทบไม่มีด้วยการเก็บเสียงระดับเดียวกับรถซีดานหรู ระบบความปลอดภัยใน Toyota Luxury RV Camper ปี 2026 ถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดของรถประเภทนี้ เพราะติดตั้ง Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keep Assist ระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Monitor และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลัง Rear Cross Traffic Alert นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเมื่อยล้าของผู้ขับ และกล้อง 360 องศาแบบ High Definition ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจทุกเส้นทาง อีกหนึ่งความพิเศษคือระบบพลังงานสำรองจากโซลาร์เซลล์บนหลังคารถ ที่สามารถผลิตไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ ใช้สำหรับให้พลังงานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายใน โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้คุณสามารถพักค้างคืนในพื้นที่ห่างไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน สำหรับสมรรถนะจริง Toyota Luxury RV Camper สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 7.2 วินาที ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถขนาดนี้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรเมื่อใช้ในโหมดไฮบริดถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่ที่อัดแน่นด้วยอุปกรณ์ครบครัน ในแง่ของความสะดวกโตโยต้ายังติดตั้งระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแต่ละส่วนได้อิสระ รวมถึงเครื่องฟอกอากาศแบบ Nano X เพื่อให้บรรยากาศภายในสะอาดสดชื่นตลอดเวลาพื้นห้องโดยสารบุด้วยวัสดุป้องกันความร้อนและเสียง ทำให้การเดินทางเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน สำหรับการวางจำหน่าย Toyota Luxury RV Camper 2026 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Tokyo Mobility Show กลางปี 2026 และจะเริ่มจำหน่ายในญี่ปุ่นก่อน จากนั้นจึงทยอยเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา ยุโรป และเอเชียรวมถึงประเทศไทยในช่วงปลายปีโดยราคาคาดว่าจะอยู่ระหว่าง 7.5 ถึง 8.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและรุ่นย่อย 2026 Toyota Luxury RV Camper ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตที่เหนือระดับ มันคือบ้านหรูที่คุณสามารถพาไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลหรือแม้แต่กลางเมืองมันให้ทั้งอิสระความปลอดภัยและความสะดวกสบายในทุกกิโลเมตรของการเดินทาง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด Subscribe ช่อง RZ Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูและยานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ ที่เดียวกับ RZ Auto Review